สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ฟุตบอลน้อยนะครับ แต่ก็ยังมีเกมที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็หลักๆจะเป็นฟุตบอลโลกนะครับในโซนอเมริกาใต้ รอบคัดเลือกนะครับ ก็ยังคงเตะกันอยู่นะ ก็ค่อนข้างจะกระทบกับเกมเลยอยู่เหมือนกัน เพราะว่านักเตะหลายๆคนก็ น่าจะไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ เพราะว่ากว่าจะเดินทางกลับไปยังต้นสังกัดก็ ล้ามากๆแล้วก็น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ เกมนี้ พวกเขาสามารถเต็มที่ได้นะครับ ก็วันนี้ 2 คู่ที่คัดมาก็จะเน้นที่ทีมใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับ ใน 7:30 ของพรุ่งนี้นะครับ เช้าเลยก็จะเป็นบราซิลเจอกับอุรุกวัย ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับ เพราะว่า 2 ทีมนี้มีนักเตะดังๆอยู่มากมายนะครับ มีซุปตาเพียบเลยนะครับ ตอนนี้บราซิลเป็นจ่าฝูงนะครับ 28 คะแนนนะครับจาก 10 เกมนะครับ ส่วน อุรุกวัยอยู่อันดับ 4 นะครับ 16 คะแนนจาก 11 เกมนะครับ ผลงานของบราซิลก็ยังค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะเสมอกับโคลอมเบียมา 0-0 แต่ว่าที่ผ่านมาพวกเขาชนะมารัวๆเลยนะ ก็มีแพ้แค่อาร์เจนตินาแล้วก็เสมอเอกวาดอร์ที่ผ่านมาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอุรุกวัยครับ ล่าสุดบิ๊กแมตช์ก็เพิ่งจะแพ้กับอาร์เจนไป 0-3 แบบขาดลอยเลยนะครับ วันนี้เจอกันต้องบอกว่าบราซิลยังค่อนข้างดูดีกว่านะในเรื่องของขุมกำลังนักเตะแล้วก็ผลงานในภาพรวมนะครับ แต่เกมนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะ เดาทางได้ยาก เพราะว่าอุรุกวัยเองก็มีทีเด็ดอยู่นะ ที่กองหน้าตัวเก่งอย่างพวกหลุยส์ ซัวเรสมีพวกคาวานี่อยู่นะครับ ก็ มีโอกาสจะเล่นงานได้เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ย ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงนะให้บราซิลต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะผมคิดว่าจริงอยู่ที่บราซิลเหนือกว่าจริงครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยแต่ ผมคิดว่าอาการล้าสะสมมาถ้าเกิดยังใช้ผู้เล่นตัวเดิมๆลงเล่นผมคิดว่า ก็น่าจะส่งผลอยู่เหมือนกันผมคิดว่าวันนี้เนี่ย สกอร์ที่ออกมาน่าจะไม่ขาดนะผมคิดว่าวันนี้ให้ลองที่อุรุกวัยดีกว่าเผลอๆสามารถแบ่งแต้มได้นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่อาร์เจนตินาครับจะพบกับเปรูนะครับ อาร์เจนผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่แพ้ใครมาติดกันในรายการนี้ก็ หลายนัดเลยนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยก็เตะมาแล้วทั้งสิ้น10 เกมของอาร์เจนตินานะก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าหนักเสมอเยอะเหมือนกันในช่วงแรกแต่พักหลังชนะมารัวๆเลยเหมือนกันนะครับทีเด็ดเกมรุกยังคงจัดจ้านเหมือนเดิม วันนี้เจอกับเปรูต้องบอกว่าเปรูผลงานก็เดาทางได้ค่อนข้างยากนะครับคือเขาจะเก่งกับการเจอกับทีมในระดับเดียวกันนะครับพวก เวเนซุเอลาอะไรพวกนี้นะคือจะเล่นได้ดีแต่ถ้าเกิดเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างพวกอุรุกวัยบราซิลอาร์เจนตินาก็ ค่อนข้างจะรอดยากนะแล้วที่สำคัญคือ สถิติเกมเยือนไม่ค่อยดีด้วยนะครับส่วนใหญ่นำไปทางแพ้ซะเยอะแล้วก็เสียประตูค่อนข้างง่ายด้วย ก็เลยบอกว่าวันนี้อาร์เจนตินายังค่อนข้างเหนือกว่าภาษีดีกว่า ทุกอย่างดีกว่าหมดนะครับ ผมว่า3แต้มไม่น่าพลาดหรอกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ราคาที่เปิดมาอยู่ที่ 1.75 จะชนะได้ขาดหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะแต่ถ้าเกิดต้องเชียร์ผมยังมองที่อาร์เจนตินานะครับ อ่ะสรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ อุรุกวัยนะครับแล้วก็อาร์เจนตินานะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ